วันนี้ผมจะมาแนะนำการต่อสายนะครับ สาย rg6 หรือสายสัญญาณทีวี สายสัญญาณจานดาวเทียม สายสัญญาณกล้องวงจรปิดนะครับ อันเดียวกันนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็แกะสายออกมานะครับ โดยการจะนะครับ ผมจะต่อหัว อันนี้เขาเรียกหัว F นะครับ หัว F สำหรับต่อสาย rg6 นะครับ แบบเกลียวนะครับ แล้วก็ตัว บี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้ต่อกับหัว F แล้วก็ไปต่อกับสายกับกล้องวงจรปิดนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีทำก็คือนะครับ เราใช้คัตเตอร์นะครับ นำสายขึ้นมาแล้วกะประมาณหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็ปอกเอาสายด้านนอกออกนะครับ ครับ แกะสายเปลือกด้านนอกนะครับ จะมี เปลือกหุ้มด้านนอกโดยไม่ต้องแปลกลึกนะครับ ปาดลึกนะครับ ปาดเอาเปลือกด้านนอกออกนะครับ เสร็จเราก็จะเจอนะครับ เส้นฝอยๆนะครับ เส้นสาย สัญญาณฝอยๆนะครับ เราก็ทำการพับลงด้านล่างนะครับ พับลงให้หมดนะครับ คราวนี้มันก็จะมีแกนหุ้มฉนวนด้านในอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็ ปาดขึ้นไปขึ้นสูงนิดนึงครับ สูงกันเลยเส้นฝอยๆนิดนึงนะครับ ปอก แล้วก็เด็ดออกนะครับ ก็จะเจอเส้นทองแดงนะครับ คราวนี้เราก็สังเกตพับอย่าให้เส้นฝอยไปพันกับเส้นทองแดงเด็ดขาดนะครับ เพราะจะเกิดอาการสปาร์กกันนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอาหัว F แบบหมุนเกลียวนะครับ สวมลงไปเลยนะครับ สวมแล้วก็ดัน ดันเข้าไปแล้วบิดหมุนเป็นเกลียวเข้าไปนะครับ หมุนเกลียวเกลียวเกลียวเข้าไปนะครับ จนสุดนะครับ แล้วก็หมุนให้สุดเลยนะครับ ใช้แรงนิดนึงครับ เราสังเกตด้านในนะครับ สุดแกนแล้วนะครับ จะเห็นขาวๆขึ้นมาสุดแล้ว แล้วก็สังเกตนะครับ แกนทองแดงให้โผล่ประมาณนี้นะครับ อย่าให้ยาวโผล่ออกไปมากเกินนะครับ เวลาต่อทองแดงมันจะไปทิ่มไอ้ตรงที่เราต่ออีกทีนึงครับ เราก็ใช้ ตัว บี เอ็น ซี นะครับ หัวที่สำหรับจะต่อกล้องวงจรปิดมาต่อก็หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนให้สุดเลยครับ ครับ ก็เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นงาน ต่อสายผ่านหัว F นะครับ ต่อสาย rg6 แล้วก็เข้า บี เอ็น ซี ต่อกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้สำเร็จแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาต่อกันอีกด้านหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ กะประมาณหนึ่งเซนนะครับ ค่อยๆเลาะเอาเปลือกนอกออกก่อน อย่าปาดลึกนะครับ อย่าไปโดนเส้นไอ้ฝอยๆด้านในขาด แล้วก็บิลอกปอกออกนะครับ พับเส้นฝอยลงนะครับ
สี่แล้วลูก
ก็ปาดแกนกลางอีกทีนึง เอาฟอยล์ออกนะครับ ก็จะเจอเส้นทองแดงด้านใน สังเกตอย่าให้ชนกันนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็หัว F ใส่ลงไปนะครับ สวมลงไปดันลงไปนะครับ ให้มันลงตรงๆนะครับ ไม่ตรงมัน ครับ หนังหุ้มมันปีออกมานิดนึงครับ เดี๋ยวปรับให้ตรงๆแล้วก็ขันใหม่ หมุนให้สุดเลยนะครับ สุดแกนแล้วครับ ก็สังเกตว่ามีเส้นฝอยอยู่ข้างในไหมครับ ถ้าไม่มี ก็โอเคผ่านนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ บางคนต่อเร็วแต่ไม่ได้ดูนะครับ เส้นฝอยไปพันกับทองแดง แล้วก็จะเกิดปัญหานะครับ ไปต่อสัญญาณแล้วก็ไม่ติด เครื่องดับ เครื่องช็อต เสียบปลั๊กไปแล้วกล่องไม่ติด ตอนนี้เราต่อเข้าข้อต่อตรงนะครับ ข้อต่อตรงก็คือข้อต่อที่สำหรับ ต่อสาย อาร์ จี ที่มันยาวไม่พอก็เอาสายมาต่อกันได้นะครับ โดยผ่าน หัวข้อต่อนี้นะครับ เข้าหัวเหมือนกันสองข้างแล้วก็มา ต่อกัน นะครับ เรียบร้อยครับ งานง่ายๆครับ ไม่ยากนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์ด้วยครับ